ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมบรรยายพิเศษ ในงานเสวนาภายใต้หัวข้อพืชกระท่อมไทยไปตลาดโลกในวันนี้ เรา มองเห็น กระท่อมเนี่ย เป็นของดี เป็นของที่จะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทย การที่ผมได้รับฟัง ในฐานะ ที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เป็นรัฐมนตรีด้วยเนี่ยก็รับฟังพี่น้อง ผู้คนที่เขา ใช้ชีวิตกับวิถีชีวิตในหนึ่งร้อยสามสิบห้าหมู่บ้านที่ ปปส.ได้ อนุรักษ์นะครับและทำการศึกษาค้นวิจัย กระท่อม ซึ่งผิดมา เจ็ดสิบแปด ปีนะถ้าเราทำให้ถูกต้องแล้วก็ สามารถ นำประโยชน์ในเรื่องเชิง ธุรกิจเป็นเศรษฐกิจซื้อขายปลูกดำเนินการได้ก็เลยดำเนินการ แล้วก็ได้สอบถามประกอบกับ ของปปส.เนี่ยมีหมู่บ้านที่อนุรักษ์ กระท่อมเนี่ยเพราะปปส.ก็มองการไกลว่าวันหนึ่ง มันคงต้องถูกกฎหมายแต่รอใครมาช่วยปลดปล่อย ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะรอคนมาช่วยปลดปล่อยแล้วก็มาดูว่าในเรื่องนี้แล้วก็ผมก็ได้นำเอา ปรึกษารัฐบาลนะครับรัฐบาลก็ก็ ก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยในมุมมองที่จะได้เป็นประโยชน์ ก็นำเสนอ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งปีครึ่งนะครับ
ลองมาฟังในมุมของด้านกฎหมายกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวิทยากรท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้กฎหมายกระท่อมและในเวลานี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจเรื่องกฎหมายยาเสพติดไปมากกว่าสำนักงานปปส.ค่ะ
นะครับ นับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เป็นต้นมา แต่ถ้าหากว่าเอาไปทำเป็นอาหาร ไปทำเป็นเวชสำอาง ไปทำผสมอะไรอย่างอื่นเนี่ย อย่างน้ำต้มกระท่อมนี่ มันไม่ได้ผิดกฎหมายยาเสพติด แต่ไปผิดกฎหมายของพรบ อาหารนะครับ ของกระทรวงยุติ สาธารณสุข คือโอเคตอนนี้กินได้ทุกคน แต่ก็ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่เป็น เยาวชนของชาติเนี่ย หรือว่าเป็นสตรีมีครรภ์หรือว่าเป็น สตรีที่ให้นมบุตร ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่ควรที่จะไปไปใช้กระท่อมในตอนนี้ เพราะว่ายังมีสารบางตัวเนี่ยนะครับ อาจจะ มีผลต่อเด็กนะทารกนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ฝากให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ
สิบเก้า ปีนี้เราก็ทำวิจัยในสัตว์ทดลองเป็นหลักนะครับเพิ่งจะมาเริ่มในคนได้ประมาณปีหนึ่งนะครับเพราะว่าสัตว์ทดลองเนี่ยมันก็ใช้ข้อมูลที่แท้จริงที่เราควบคุมปัจจัยต่างๆได้นะครับ หลักการหลักๆของเราเนี่ยเราจะศึกษาสมองเวลาที่ สิ่งมีชีวิตได้รับ ยาหรือสารสกัดเข้าไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสมองนะครับเราผ่าตัดฝังอิเล็กโทรดฝังขั้วไฟฟ้าขั้วบันทึกนะครับไว้ในสมอง และทีนี้หนูทดลองพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีขั้วไฟฟ้าฝังอยู่ในสมอง บริเวณต่างๆนะครับที่ที่เราสนใจศึกษา
เทศ วิธีที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ได้ร่างกฎหมายขึ้นมานะครับเพื่อให้ กระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ไม่ไปตกม้าตาย เหมือนกัญชงหรือกัญชา ส่งออกได้เลยเพียงต้องกลับไปขออนุญาตนะครับ จากทาง ดี เอ ของประเทศไทยตอนนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับเพราะจริงๆแล้วกระท่อมเป็นพืช ที่อเมริกา ยุโรป ต้องการเยอะมาก ได้เปรียบ รู้ได้ยังไงเพราะผมเห็นกระตามาแล้ว ผมจับกับมือมาแล้ว